สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถเจ้าของขายเองค่ะคันนี้นะคะ นัดดูรถกันได้ทุกวันเลยค่ะ แต่ว่านัดล่วงหน้ากันหน่อยนะคะ ก่อนออกเดินทางค่ะ โทรนัดกันก่อนนะคะ รถอยู่ซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด ยี่สิบสอง ค่ะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ Mazda สาม เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี รถปี สองพันสิบ ค่ะ เลขไมล์น้อยนะคะ ราคาคันนี้ตัดสดไปเลยในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท แอร์เย็นเพลงมีฟัง รถขับขี่ได้ปกติค่ะ สภาพสวยงามมากๆเลยนะคะ ถูกๆด้วยนะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาท เจ้าของขายเองโดยตรง เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ขออภัยค่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรโดยประมาณนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อผู้ขายผ่าน ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนี้ค่ะ แอดมินใส่ไว้ให้ทั้งหมดนะคะ รวมถึงรายละเอียดด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ